ค่ะคุณพึ่งนภาคะยังคงเป็นเพียงกระแสข่าวยังไม่มีกำหนดการที่ชัดเจนค่ะว่าสมเด็จฮุนเซนอดีตนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาจะมาเยี่ยมนายทักษิณชินวัตรที่บ้านจันทร์ส่องหล้าหรือไม่แต่ว่าตลอดทั้งวันนี้ค่ะก็มีความเคลื่อนไหวเข้าและออกที่บ้านพักของนายทักษิณค่ะ บรรยากาศที่บ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งเป็นบ้านที่อดีตนายกทักษิณชินวัตรกลับมาพักโทษเป็นวันที่สามแล้วนะคะยังคงมีความเคลื่อนไหวและมีสื่อมวลชนจำนวนมากเกาะติดสถานการณ์โดยรอบบ้านซึ่งในช่วงเช้าก็มีรถตู้หรูนะคะคาดว่าเป็นรถของคุณหญิงพจมาน ดามาพงศ์อดีตภรรยาของนายทักษิณค่ะและก่อนหน้านี้ค่ะจากการเฝ้าสังเกตการก็พบว่าก่อนแปดโมงเช้ามีคนใกล้ชิดมาที่บ้านคือร้อยโทธวัชชัยกลีบเมฆค่ะผู้ติดตามนายทักษิณเดินทางเข้ามายังบ้านนายทักษิณซึ่งก็น่าจะยืนยันได้นะคะว่านายทักษิณอยู่ในบ้านไม่ได้เดินทางไปไหนด้วยข้อมูลข่าวว่าทุกการเดินทางของนายทักษิณจะมีคนติดตามคนนี้ไปด้วยค่ะแม้แต่การเข้ารายงานตัวกับอัยการเมื่อวานนี้ช่วงสายค่ะมีรถตู้ของกรมคุมประพฤติขับวนผ่านบริเวณบ้านแต่ว่าไม่ได้เข้าไปในบ้านหรือว่ามีบุคคลในรถลงจากรถแล้วเข้าไปในบ้านท่ามกลางกระแสข่าวว่าวันนี้นะคะเข้าสู่การพักโทษเป็นวันที่สามตรงตามเงื่อนไขการพักโทษที่เจ้าหน้าที่เรือนจำต้องเข้าดูแลช่วยเหลือผู้ที่ได้รับการพักโทษค่ะและท่ามกลางการเกาะติดของสื่อมวลชนนะคะแม้แต่ช่องว่างเล็กๆของประตูบ้านล่าสุดพบว่าบุคคลในบ้านค่ะได้นำนำฟิวเจอร์บอร์ดสีขาวมาติดปิดช่องว่างไปแล้วค่ะด้านล่างในบางช่วงและตลอดทั้งวันนี้ยังคงมีรถลาดตระเวนของสน.บางพลัดตำรวจสายสืบสลับกันตรวจตาความเรียบร้อยบริเวณรอบบ้านจันทร์ส่องหล้าค่ะขณะเดียวกันมีคำยืนยันจากนายพิชิตชื่นบานนะคะว่าการพักโทษของนายทักษิณไม่ใช่การทำลายกระบวนการยุติธรรมด้วยทุกการดำเนินการนั้นเป็นไปตามกฎหมายที่กำหนดไว้พร้อมสะท้อนค่ะว่าการต่อสู้คดีอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองคือบทสะท้อนการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของนายทักษิณทั้งที่ตัวเองเจ็บป่วยก็ยังคงทำตามกฎหมายทุกขั้นตอนค่ะ
ส่วนคดีหนึ่งหนึ่งสอง อันนี้แหละครับ เราจะทำให้เห็นเห็นการแยกแยะว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยท่านได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้ว นะครับ ในเวลา ในเวลาที่เหมาะสมแม้ท่านจะไม่สะดวกท่านต้องนั่งวีลแชร์ไป นะครับท่านก็ไปเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่ไปพบอัยการเพราะเป็นคดีที่เกิดขึ้นนอกราชอาณาจักร ท่านก็ไปพบอัยการนะครับแล้วก็มีการนัดหมายฟังคำสั่งกันอันเนี้ยท่านก็เห็นท่านจะเห็นว่า ท่านเนี่ยก็ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ค่ะคุณพึ่งนภาคะในช่วงเย็นนี้ก็จะมีกิจกรรมนะคะฟุตบอลสานสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลและสื่อมวลชนนะคะซึ่งมีรายงานนะคะว่านายเศรษฐาทวีสินก็จะลงสนามฟาดแข้งในเย็นวันนี้ด้วยและมีรายงานด้วยค่ะว่าหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรก็จะไปร่วมกิจกรรมนี้ด้วยจะเท็จจริงอย่างไรนะคะเรื่องของสมเด็จฮุนเซนที่จะมาเยี่ยมนายทักษิณในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะติดตามว่าคุณแพทองธารนั้นจะมีความเห็นหรือว่ายืนยันในข้อเท็จจริงนี้อย่างไรค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณยานีค่ะ